ในน้ำหนัก 65 กิโล 61 ต้องขออภัย 61 กิโลมุมแดงนักมวยจากสปป.ลาวเก้าโทษ ผู้ฝึกสอนอาจารย์ภูแก้ววงศา ปัจจุบันอยู่บ้านสีไข่ เมืองสีโคตรบองนครหลวงเวียงจันทน์ ส่งมาแล้วถือว่า 49 ครั้งชนะ 39 เสมอ 3 เสีย 7 และครั้งล่า ฟอร์มไว้สวยงามมวยจากประเทศไทย และมุมสีฟ้านักมวยจากประเทศไทย ลำวิลานัท มาจากบ้านเดือนเมืองเมืองพลพิสัยแขวงหนองคายปัจจุบันถือว่าน้ำหนัก 61 กิโลสถิติการแข่งขัน 30 ครั้งถึงสังเวียนชนะ 12 เสมอ 3 เสีย 15 และครั้งล่าสุดเอาชนะเหนือเพชร
ที่จะจัดให้ทุกท่านได้ตื่นเต้นกัน นั่นก็คือลาวไฟนั่นเอง ยกที่หนึ่ง ต่างฝ่ายต่างทักทายสบายดี มวยลาวปะทะมวยไทย
เจ้า
ถือว่าสร้างสีสัน สร้างความตื่นเต้นดึงใจก็หักซอกเสริมเข้าไป
เจ้านี้คือความดุเดือดความตื่นเต้นของมวยลาวไฟ มวยลาวไฟมาเป็นไฟที่ใหญ่ไฟแห่งประวัติศาสตร์ไฟแห่งความทรงจำ และเป็นไฟแห่งเกียรติยศและศักดิ์ศรีนี่คือมวยลาวไฟ รายการนี้ถือว่าเป็นการส่งเสริมปีท่องเที่ยวลาวปี 2024 และทั้งเป็นการเฉลิมฉลองวันสำคัญ วันสร้างตั้งกำลังป้องกันความสงบครบรอบ 63 ปีให้มีบรรยากาศฟดฟื้นมวลซื่น
สมองบินนี่บ่ได้เปรียบเสียเปรียบกินเปรียบกันเล็กน้อยเนาะต่างฝ่ายนี่มาเบิ่งว่าสีมือ ของทั้งสองความมั่นใจ นะ สภาพร่างกายในมือนี้จะเป็นยังไงอ้าวเตะมีมัดซ้ายตาม
ต่างฝ่ายต่างระมัดระวังน้องสลับทั้งมวยทั้งคู่ ลำน้ำโขงจากประเทศไทยพบกับเก้าแสนขวัญใจซีโคจากสปป.ลาว มาจากค่ายดีค่ายดังค่ายมาตรฐานค่ายขวัญใจสีโคจากเมืองสีโคตะบองนครหลวงเวียงจันทน์
ความหนาความใหญ่ต้องไปทาง ลำน้ำโขงนะ
มวยลาวไฟในครั้งนี้ถือว่ายังเป็นการส่งเสริมศิลปะการต่อสู้ของมวยลาวคนลาวมวยลาวมวยลาวต้องเคียงคู่และอยู่กับสังคมลาวตลอดไปมวยลาวและทั้งเป็นการค้นหานักมวยผู้เก่งกล้ามีความสามารถหนึ่งเดียวในสปป.ลาวเพื่อเป็นตัวแทนให้กับทีมชาติลาวไปแข่งขันในระดับนานาชาติต่อไป
อาจารย์เซเบ้
อย่างใดน้องลิขิตเลย
โบนัสอัดฉีดมาแล้
เจ้าเจ้าเจ้า
ว คู่นี้ถ้าหากว่าเป็นไทยเอาชนะได้บริษัท AIDC มอบให้5 ล้านกีบ
โอ้
บริษัททวีทรัพย์มอบให้ เช่นเดียวกัน5 ล้านกีบ
เอาละสนามมีโบนัสเนาะมีสนามมีโบนัส ก็คือดังลิขิตได้ประกาศไปแล้วเนาะ มา มามามา
งานดีๆแบบนี้ต้องขอบใจเป็นพิเศษนะผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าให้การอุปถัมภ์ค้ำชูให้การสนับสนุนการจัดการแข่งขันดีๆแบบนี้ขอขอบใจกับลาวแลนด์โรเวอร์เพิ่นบอกว่าปีนี้สิมอบอุปถัมภ์ไปทั้งปีเลยเนาะเพื่อว่าให้ทั้ง
ภาพลาวสตาร์ และจากเพจชื่อดังหลายเพจเนาะ บ่ว่าจะเป็นเพจของสหพันธ์มวยลาวแห่งชาติเพจกล้าเปลี่ยนเพจเลือดลาวเพจสู้ไปน้ำกันและเพจของล้านสร้างมาโซอาร์ตอะคาเดมี่
วางกันยกที่สอง เก้าแสนขวัญใจสีโคตรมุมสีแดง พบกับมุมสีฟ้า ลำน้ำโขงจากประเทศไทย มาเบิ่งว่ายกที่สองจะเป็นจังใดดึงมาแทงพลิกแทงขึ้น
ลำน้ำโขงมาจาก บ้านแดดเมืองเมืองโพนพิสัยแขวงหนองคาย ส่วนทางด้านนักมวยจากสปป.ลาว900,000ขวัญใจสีโคตรมาจากบ้านสีไข่เมืองศรีโคตรบองนครหลวงเวียงจันทน์ ออกไป อาวุธออกได้ออกไปอุ้ยจังหวะนี้มัดฮุกมัดคืนโตคืนวงในตี ต่างฝ่ายต่างตีต่างฝ่ายต่างออกอาวุธ ยกที่สองแล้วบ่ต้องเบ้าหลายใหญ่ห่างบ่ต้องเบ้าถึงหลายมีอาวุธใส่กัน มีอาวุธออกกรรมการบอกตีอุ้ยมัดหนึ่งโอ้900,000โอ้มัด1-2
โอ้โห โอ้โห สลาใจมาได้เนาะ มัดหัวควางเข้าจังหวะนี้เข้าไปเต็มใบหน้าเลย เก้าแสนนี่มวยสั้นเชิงอยู่แล้วนะ ถือว่าลีลาการชกนี่ถือว่า บ่เป็นสองห้องไผ่
900,000ถือว่าตามประวัติเป็นมวยครบเครื่อง เป็นมวยครบเครื่องอาวุธหลากหลาย900,000ขวัญใจสีโคตร ส่วนทางด้านคู่ต่อสู้มาจากประเทศไทยลำน้ำโขงนี่เป็นมวยเตะ นี่วาวละเตะเลยลำน้ำโขง
ต้องเบิ่งกันเนาะ
ข้ามน้ำข้ามโขงมาข้ามน้ำข้ามของมาย่างเข้าหาวางแข้งซ้ายอุ้ยสวนด้วยมัด900,000ทิบวงในตีตีเข้าขวาโต้คืนเข้าขวา
โอ้ย
ก่อนจากฟาดเข้าขวา 900,000 ขวัญใจสีโคตร
บ่มีติดหนี้อีหลีมวยคืนนี้ มาเข้าแลกศอกเอาจัดที่ไปก่อน ลำน้ำโขงพยายามตีเข้าหา อ้าววงในวงใน พลิกมาพลิกมาแทงแทงคืน
เอาละไปปลายยกแล้วไปปลายยกที่สอง กรรมการเล่งแน่บอกแน่ลุยแน่ไว้ไว้นี่ปักศอกนี่โอ้โหลำน้ำโขงปักศอกไส้
โอ้โห
ยังบ่เข้าจุดอันตราย เก้าแสนเสียเปรียบพมังมาตัดลำโตตีเข้าซ้ายมาลำน้ำโขง แยกออกไปแยกออกไป
ต้องเบิ่งกันยาวๆมวยคู่นี้เบิ่งแบบฮุบเงาเกาหลีเบิ่งแบบลายสมุง
เบิ่งแบบหนังแบบพวกเงาซีรีส์ วางแข่งอุ้ยโตคืนด้วยแข่งขวา เก้าแสนขวัญใจสีโคตร ลำน้ำโขง
มุมสีฟ้า ลำน้ำโขง เอาละยกนี้ ยกตัดสิน
เอายกสุดท้าย3 นาทีบ่มีการต่อเวลามวยคู่พิเศษนะ เอาละหูได้หูเสียในยกนี้เลย
จะมีนาทีครับเข้าไปเอาแลกมัดกัน ซ้ายแลกขวาพลิกมาเก้าแสนแทงได้หรือบ่โอ้คำได้ดี
แต่ว่าวงในถือว่าให้ได้ดีเนาะลำน้ำโขง เอาละวางที่ไหนสำหรับเก้าแสนขวัญใจสีโคตรมุมแดง วางแข่งรุดไป วางโต้คืนแข่งซ้าย ลำน้ำโขง เสียเปรียบหูพางแต่ว่าเล่นวงนอกเนาะทางด้านเก้าแสนอุ้ยแข้งขวาลำน้ำโขง ว่าจะไหนเก้าแสน เข้าวงในคีบตี อย่างบอชัดเจนกรรมการต้องแยกออกมา ต้องยางเข้าหาเนาะสำหรับทางด้านเก้าแสนเสียเปรียบผู้พัง วางแข้งติดบัง แข้งขวา เก้าแสนยางเข้าไป กรรมการต้องสั่งให้นักมวยตี ยึกยักซักซ่าเนี่ยโมได้ เวลาได้ผ่านไปเรื่อยๆต้องออกอาวุธต้องตี วงในตี ตีเก้าแสนตีตี เอาละหักมาเทโอ้โหเทยังโมลงเทยังโมลง ยางเข้าไป ลำน้ำโขงกันล้อท่าจังหวะสองดักจังหวะอยู่ เก้าแสนว่าจะได ยางเข้าไปต้องมีอาวุธ ยางเข้าไปแข้งขวาอุ้ยมัด มัดตีไอ้เข้าแลกเข้าวงในตี ก่อนจากปากเข้าขวา เก้าแสนขวัญใจสีโคตร มุมแดงมุมฟ้าก็คือทางด้านลำน้ำโขง ย่างเข้าไป ดึงจังหวะสร้างโอกาสอยู่ วางแข้งเอาโต้ด้วยแข้งขวา แข้งต่อแข้ง เอาละเหลืออีกประมาณ50วินาที ยกที่ 3เอา
โอ้โห อ้าวโดดจังหวะนี่นี่โอ้ยมัดนี่ลอยไปตั้งแต่เฮือนเลย
อาจารย์จีน้อยเอ้ย
ว่าจะไหน
มีโบนัสพิเศษในห้องตีสร้างน้ำนองในคู่นี้ ถ้าหากว่าเก้าแสนขวัญใจสิโคตรเอาชนะได้ บริษัท KPS และบริษัท SDS มอบให้บริษัทละ5 ล้านกีบ
โอ้สมเสยสปอนเซอร์สมเสยผู้ใหญ่ใจดีเนาะโอ้สุขอยู่อาชีพนักมวย
เอา
พัฒนาวงการมวยลาวพร้อมๆกันก้าวไปพร้อมๆกัน มวยลาวต้องเคียงคู่และอยู่กับสังคมลาวตลอดไป
เอาก่อนจากมีหรือบ่
เอาละ เจ้า
โอ้โห เอาพลิกมาแทงบัดยก
เปิดยกสุดท้ายตบมือสมเสย สีฟ้า Blue Corner.
And our winner ลำน้ำโขงโต้เพชรตะวัน from Thailand.